กับทักทายสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมเลยพี่น้องเนาะ วันนี้มาพบพ้อกับซองบ่าวโตอีกแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้บ่าวโตแวะมาจ่ายค่างวดรถเด้อพี่น้อง อยู่ในเมืองนี่แหละ แวะมาจ่ายค่างวดรถพี่น้องเอ้ยกะครบฮอด ครบรอบหนึ่งเดือนพี่น้องหนึ่งเดือนจะเก็บเทื่อหนึ่ง จ่ายค่างวดรถประมาณ สองพันแหละพี่น้อง ก็เลยว่า แวะมาเล่น แถว พี่น้องบ้านน้องพรนิดหนึ่งเนาะมาเล่นน้ำน้องพรนิดหนึ่งแล้วก็ ขึ้นไปเทิงแวะเล่นน้ำพี่ชายกาน่าหน่อยหนึ่งพี่น้อง นานๆมาทีเนาะ <laughs> ก็เลยมาตัวเมืองนั่นแหละก็เลยอยากมาแวะเล่นหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะไปเล่นน้ำน้องพรก่อน พี่ใหญ่พงก็เป็นจังใดเลยนะช่วงนี้ จักหน่อยจังสีขึ้นไป เทิงพี่น้อง ไปอ่ะพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านเพิ่นเนาะเดี๋ยวไปแวะเล่นน้ำหน่อยหนึ่ง บรรยากาศพี่น้อง รอบๆเห็นยังกันอยู่เด้ น้องพร
สวัสดีลุงปานา
เห็นยังกันอยู่นี่ ฮะ เห็ดเบ็ดบ่
ไปเสบ็ดบอกกันหรอ ใช่แล้ว
เอ้า <laughs> พ่อใหญ่พงพี่น้องเห็นได ช่วงนี้
สบายดีพี่น้อง
ได้เผาถ่านอยู่บ่วะ
สิเผาเลยดีเนาะ ไม้กองกองกืออยู่บัว
เอาเฮ็ดปูอะไรง่ายจะพูดอีกแหละ
เออบ่มัน
ต่อพี
เฮ็ดตะพีมันท่านไว้ผมมีเงินใช้
อืมเตาผี
เออ
มัน
เตาอันนั้นมันเละ
มันดังไวบ่
เออมันเอา
เอาขี้แกบมาโอบมาบ่
บอก
ดินนี่แหละดินทรายเอาดินทรายโอ้บ่ เอาอะไรเอาที่แก้ก็ได้
จะไปตึกอยู่ใช้เบ็ดนะ
มือบอลติ
พี่น้องละ
ตึกอยู่น้องบ่
บอก
เออพี่น้อง ตึกอยู่ใช้พาอ้ายไปตึกด้วยมือหน้าสิมาตึกน้ำนี่ พรพี่น้อง
กิน
ไปแล้ว
โอ้เสียพรเพิ่นเฮ็ดหยังเบ็ดหยังนี่ล่ะ หึ
เจ็บไปสิ
เฮ็ดเบ็ดสิด สิดแถวใดแถวน้องนี้
ได้
อืม ไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่
มืออื่น
มื้ออื่น
อื่นยัง
ยังซะบ่
ยังแล้ววันวันเสาร์มื้อนี้
ว้าว มื้อนี้วันอาทิตย์ได้มื้อนี้
มื้อนี้วันอาทิตย์
แม่นบ่พร
อืม
ให้เรา
คู่จนเราโอ้ยเจ้าจะมาเทียงเฮา เฮาไกล
เขาว่าวันวันเสาร์มื้อนี้มื้อวัน
วันอาทิตย์มื้อนี้นี่โทรศัพท์ก็มีเบิ่งเฮาสิเบิ่งให้นี่
วันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์
เออ มื้ออื่นเขาได้เข้าโรงเรียน
อืม
เฮาบอกแล้วบ่เชื่อ
งั้นน่ะ
ไปกับไผไปกับตาอ้วนบ่
เออก็โอ้โอ้ซื้อกันขนาดโอ้อำลำโลด
ถือกันบ่ ฮะอยู่คนละห้องบ่ห้องเดียวกันบ่
ไป
ห้องเดียวแต่อยู่คนละหม่อง
เออห้องเดียวแต่อยู่คนละห้อง
มันอยู่ปสองหมอนี่ผมขึ้นปสามแล้ว
ปันปันรถถีบบ่ไปฮะ
เอ๊ะ
ปั่นรถถีบไป
ที่ก็คนละขั้นแล้ว
คนละคัน
อ้วนคันนึง
หมอน่ะไปไปบ่หมอมังกร
บอก
บ่ไป
ที่จะอ้วน
มีแต่ตาอ้วนไป
แต่ว่ามันว่ามันไม่ย่านไปเลยนะ
<laughs>
ใช่
ไปหยอกกับเด็กน้อยเซอเห็นติ
ตาอ้วนบ่
เออครูบอกให้เขียนหนังสือเดี๋ยวมึงถึงกว่า
อืม
เออ
เล่นกับเพิ่นอยู่บ่ในโรงเรียนน่ะ บ่ได้เล่นนำกันบ่
ไปแต่ไปทางไปทางมันเลย
อืม
ต้องกินข้าวกินข้าวก่อน
เฮาบ่ได้กินน้ำเด้อ มีท้องมาแล้วก็บอกอ้วน
<laughs>
เอาไปหาน้องลินเชยแล้ว
อืม
เนาะ
น้องตัวเด้บ่ได้ไปนำบ่ผู้น่ะ
ไป
ปั่นรถถีบไปคือกันบ่
ไก่ทองก็ไป
อืม
ได้แล้ว
โอ้เนี่ยพวกมันเฮ็ดเตาใหม่เลยพี่น้อง โอ้เตาพี่ สิเผาอะไรเนาะ อ๋อสิเผาไว้นี่เลยพี่น้อง เตาเพิ่นเนาะ ใหญ่เติบเด้อนี่ ใหญ่เติบพี่น้องเตานี่เนาะ
ไปเถอะ
แล้วดิสิไปสิเบ็ดแล้ว
สบายดีแต่เพิ่นแม่
สบายแล้ว
อีกอีกแม่
เออสบายแล้ว
เออสิไปสิเบ็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ่ต้นก็สิเดินทางไปเล่นน้ำอ้ายเพิ่นหน่อยหนึ่งก่อนสิกลับพี่น้องก็ตามคนรู้จักกันนั่นแหละเนาะพี่น้องตามที่เฮา รู้จักกันนั่นแหละไปมาหาสู่กันก็เห็นกันก็เออ แวะมาเยี่ยมยามกันเล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะ ตามเฮารู้จักกันนั่นแหละกับพ่อใหญ่พงก็ รู้จักกับเพิ่นก็ถือว่านานแล้วได้เป็นปีกว่าแล้วพี่น้องมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้เพิ่นช่วงหนึ่งเนาะ ก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพี่น้องก็คนรู้จักกัน เป็นจั่งใดเนาะก็มาแวะเยี่ยมยามกันพี่น้อง บ่ได้ถือว่าลืมกันเนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นไปแวะ เล่นน้ำพี่ชายกาน่าไปเลยก็จังสิได้เมื่อเด้อพี่น้อง อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็
สวัสดีพี่น้อง
มาแวะเล่นน้ำหน่อยหนึ่งพี่น้อง อ้าวเอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนไปใส่กันไหมเลยจ้ะ
น้องชายก็มา ไปเอื้อนแม่เฒ่าเลยพี่น้อง
เอา ไปเพื่อนอันนั้นบ่แม่ทำมอนมาเลยจ้ะบ่
ไปเอาขนมหำขนมให้ปลาร้าเนี่ย
เออเพิ่นมาได้ใส่เอ้ยอ้วนจ้ะเออนะแม่มอนนะ
ขนมให้ปลา บอไปเอาขนมให้ปลาร้าแม่เฒ่ามาว่านเนี่ยเป็นมาธุระเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นก็กลับ
อืม กลับแล้วบ่
ไปอยู่เออ
โอ้คือว่ามาเล่นคือว่ามาเล่นดนนะนะ
บอ
บ่แม่นบ่ อ่ะคือบ่ได้เห็นถ่ายกลับไปจังเนาะคือบ่เห็นจังเนาะ ก็เห็นแบบ เห็นแบบมานั่งอยู่นี่เลยนะแบบ
เออเพิ่นมาธุระเพิ่น
คิดว่า เพิ่นมาแล้วพี่น้องก็เลยว่าอยากมาแวะเล่นกันตั้งที่ เราก็เคยช่วยเหลือเนาะเออดึงเขาอีกเส้นเลยเนาะดึงเขาเอ็กซ์เอ็กเส้นครับ
เออ
ยังบ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อพี่น้องเนาะ เห็นแต่ในคลิปเพิ่นนั่นแหละ
ยังบ่เคยเห็นบ่
บ่เพชรอันนี้ก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยเห็นแต่
สามน
เห็นแต่เอื้อยมนต์เพิ่นมาเด้ช่วงหนึ่งก็ได้มากินหมูหันนั่นแหละ
อ่า
ก็เคยเห็นเทื่อหนึ่งพี่น้อง
ยังบ่เห็นบ่าวเพชร
<laughs> ยังบ่ได้เห็นเห็นแต่ในคลิป
เห็นน้องเพชร
อืม ก็มาแวะเล่นหน่อยหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็กลับแล้วเนาะก็
มาบ่ทันเลยเนาะ
<laughs> บ่ทันเนาะคิดว่ายังอยู่ก็เลยว่าอยากมาแวะเล่นมาทักทายสบายดีเพิ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เคยช่วยเหลือ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโตสิเดินทางไปเล่นนำ เอื้อยอ้นน้อยกับไอ้เต้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องว่าเฮ็ดเฮือนเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ ก็บ่ได้เคยมาถ่ายจักเทื่อพี่น้องเฮือนเพิ่นก็ ถือว่าบ่ได้มาตั้งแต่ตอนพุ่นแหละพี่น้องเนาะ โอ้หลังใหญ่ขนาดเด้อพี่น้อง เฮือนไอ้เต้เพิ่นเนาะ เอื้อยอ้นน้อย ถือว่าหลังใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ ธรรมดาแล้ว อ๋อพี่น้องมาฮอด
เอาสวัสดีเอาสวัสดี
บ้านไอ้เต้เลยเนาะ
มาเล่นบอล
มาเล่น
อ่า
ฟ้าสิแล้วเนาะไอ้เต้เนาะ
เออ
โอ้พี่น้องเฮ็ดอันนี้
ขึ้นแล้วนะ
ฟ้าหลังใหญ่เลย
โป้ โป้เพดานอะไรกันนะภาษี
ทาสีเนาะ สิบแปดเสาบ่
ฮะ
สิบแปดเสาเลยเนาะนี่
เออเพิ่มออกอีกเด้มันครัวดิ
เออ
มันบ่งามมันเขาเรียกบ่งามแต่เซา
เฮ็ดเรือนครัวอยู่พี่บ่บัดนี้
เออมันครัวอยู่นอก
โอ
เวลาเขาดังไฟอันควันขึ้น
้
ย่านกับอะไร
ใกล้สิแล้วเนาะไอ้เต้เนาะ
ไฟมือแล้วไปเรื่อย
<laughs> ไปเรื่อยๆบ่
เออตาเอาขึ้นแล้วยังไง
อืมเอาเอ้ยอ้นน้อยไปใช่ซะ
ฮะ
เอ้ยอ้นน้อย
ล่างสวยป่ะ
โอ้
ของเพื่อน
หลังใหญ่เด้อพี่น้องใกล้สิแล้วเลยเนาะยิบซ้ำ เฮ็ดเองบ่ไอ้เต้หรือว่าจ้างตัวนี้ก็ยิบซ้ำเลย
เนี่ยสร้างไปเลยแล้วรวม้ในสร้างเลย
โอ เมามาเลยบ่เพิ่นเฮ็ดเมามาเลยเนาะ โอ้เขาก็บ่ได้มาเบิ่งแต่โดนเลยเนาะจน กลายครึ่งเลยได้นี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยได้นี่เบิ่งนี่
เออเป็นบ้านเลยได้ด้วยสี่สิบ
เอ อ
เอาบ้านประตูเลยกันนะ
อืม
บ้านประตูท่าสี
แล้วก็ สำแล้วเลยเนาะปูกะโล
ตุกโล
อืม เทพื้นเลยเนาะแล้วจะสำแล้วได้นี่
ไม่ใช่แล้วพี่แต่นะกะโลอะไรกับเพื่อนกะโลนะ
อืม แม่นแล้วเนาะ
ลายท่าสี นั่นเลยทำไม่แล้วไว้
อืม สี่ สามห้องบ่นี่
สามห้องนอน
สามห้องนอนเนาะ
สองห้องน้ำอันนี้ห้องมีเก็บของห้องหนึ่ง
สองห้องน้ำ อ๋อโธ่ใหญ่เด้นี่
เนี่ยห้องนอนตัวนี้ห้องห้องนอน
อืม
นอนห้องนี้
ไอเต้เด้เอาห้องได้จ้ะไอเต้
ห้องนี้นอนครับ
<laughs> ห้องนี้บ่เออห้องนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะไอเต้เนาะ
เมื่อห้องนี้ได้
โอ้
แล้ว
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ธรรมดาเนาะ ป้าเฮือนไอเต้เพิ่นพี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้วแล้วเนาะไอเต้เนาะความฝันใกล้สิเป็นจริงแล้วพี่น้องเอ้ยอืมอย่าลืมเอิ้นหน่อยเด้อ <laughs> แต่เฮือนแล้วเลยเอิ้นหน่อยเด้อว่ะ <laughs> มาขึ้นเฮือนใหม่แล้วพี่น้องอ๋อธรรมดาพี่น้องเอ้ยเห็นมันทุกคนหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แหละพี่น้องเนาะนี่เนาะกายครึ่งเลยเด้อนี่ ปูปูกะโหลก็ขึ้นเฮือนได้แล้วพี่น้องขึ้นได้แล้วเนาะต่อปลั๊กไฟเขาแล้วก็ใส่หน้าต่างเลยสามอย่างนึงพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาตัวก็ขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตด Channel นะพี่น้องเนาะอ่ะถือว่ามันนี้มากอะเยี่ยมยามทุกคนเลยเนาะแล้วก็มารีวิวเฮือนไอ้อ้นน้อยหน่อยเด็กน้อยพี่น้องก็บ่ได้มาลิ่นเฮือนเพิ่นโดนแล้วพี่น้องตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละมามาซอยแบบเพิ่นตั้งเสาเฮือนพุ่นตั้งแต่ตอนพุ่นเลยพี่น้องมาอ่ะสบายดีพี่น้องลาไปก่อน